ฮ่าฮ่าฮ่ามึงคือศิษย์ปู่นะของมึงก็แหละ ฮ่าฮ่ากูหลอกเล่นนะเพราะว่า
ยาเสพติดความรุนแรงความแออัดสกปรกซึ่งไม่ใช่ความผิดเขานะ
ลูกเปตองตีหัวอะไรเงี้ย12 ลูกแบ่งกันเลย12 ลูกเอาผ้าพันแล้วก็ตีกัน
เดี๋ยวนี้เด็กมันแค่มองหน้ากันมันก็เล่นกันแล้ว5 6 รุม 1อย่างเงี้ยแบบว่าเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ย
งั้นการใช้ความรุนแรงจากครอบครัวเขาเนี่ยมาจากอะไรมันเป็นผลพวงจากการศึกษาที่ไม่มีแล้วเสร็จแล้วก็มาทำร้ายลูกแล้วก็ลูกก็ไปทำร้ายคนอื่น
บางทีมันก็มีตามโซเชียลนะเขาก็แบบเบียดเบียนสลัมอย่างเงี้ยว่าไม่น่ามีอยู่ในใจกลางกรุงเทพอะไรประมาณนี้ว่าเราไม่ดีแต่จริงข้างนอกก็ไม่ดีเยอะนะพี่
บ้านผมขายของชำเนี่ยเปิดประตูบ้านมาเนี่ยผมก็จะเห็นว่าก็จะมีคนมาเสียชีวิตหน้าบ้านผมบ่อยๆใช้เฮโรอีนแบบฉีด
คลองเตยยินดีต้อนรับครับ
เอาไงดีพี่
มีแต่ทีมอย่างเดียวอ่ะ
ต้องรายงานเขาก่อนแล้วก็เลยบอกเนี่ยเราปรึกษากันแล้วเราก็จะทำแบบนี้จะใช้ location ตรงนี้อยู่ไหมหน่อยป่ะ
พี่ search ว่าไอ้นี่เลยมูลนิธิดวงประทีปอะค่ะจอดแถวๆดวงประทีปอะแล้วก็เดี๋ยวพี่มาถึงแล้วโทรมา ก็ต้องได้ดิ
เขาบอกมาเลยเราก็ไปเลยไงไปเลยเขาบอกมาเลยเราไปเลย
เขาบอกว่าตราบใดที่ยังไม่ถืออะไรในมือก็เดินผ่านได้
เตรียมตัวด้วยกูบอกกูลือสีเหลืองแล้ว ฮ่าฮ่ากูหลอกเล่นนะเพราะว่ากูแกล้งเขา
อันนี้เขาทำอะไรนะ
อันนี้เป็นโรงเรียนเด็ก
อ๋อที่ภายในของมูลนิธิ
ใช่ค่ะดวงประทีป
พอมันมีการศึกษา มันจะห่างไกลพวกเนี้ยเพราะมันมีการศึกษาเขาก็ได้แล้วก็เราก็ดูดาล็อกว่าเราจะคุยอะไรกับเด็ก สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมไฝครับผมอยู่ที่คลองเตยนี่แหละครับตั้งแต่เกิดเลยก็ได้คลองเตยเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่2486ได้การท่าเรือเขาต้องการแรงงานคนที่อยู่ในชนบทหรือปริมณฑลโดยรอบเนี่ยเขาก็จะมาที่นี่เพื่อมาทำงานเปลี่ยนอาชีพกรรมกรก็มาปักหลักอยู่ที่นี่ คนสังคมภายนอกเนี่ยในหัวของเขาในวิธีคิดของเขาใน image ของเขาเนี่ยเขาจะคิดว่าถ้านึกถึงสลัมคลองเตยยาเสพติดเรื่องความรุนแรงความแออัดสกปรกขยะโรค คุณเชื่อไหมว่าเด็กที่ถูกเลี้ยงในตามชุมชนเนี่ยบางคนไม่มีพ่อแม่นึกออกไหมงั้นการใช้ความรุนแรงจากครอบครัวเขาเนี่ยมาจากอะไรมันเป็นผลพวงจากการศึกษาที่ไม่มีแล้วเสร็จแล้วก็มาทำร้ายลูกแล้วก็ลูกก็ไปทำร้ายคนอื่นถ้าเกิดเราคิดว่าคนในชุมชนทำไมถึงเป็นแบบนี้เนี่ยก็ให้ดูที่ต้นตอสักนิดหนึ่งว่าพฤติกรรมที่เขาเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไร
เดี๋ยวหนูโทรหาน้องก่อน น้องจะอยู่โซน70 ไร่พี่ ทัศน์ครับพี่แอมนะตอนนี้ทัศน์อยู่ไหนอะ
ตอนนี้อยู่โต๊ะสนุกครับอยู่ซอย23ครับ
เดี๋ยวพี่เข้าไปเจอได้เลยใช่ไหม
ครับครับครับได้ครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวพี่เข้าไปเจอนะครับสวัสดีครับ
พัฒนาดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ที่หูท่วมหมดเลยพี่หัวเข่า เขาบ้านเขาถึงยกสูงมาเดี๋ยวนี้แต่ก่อนขยะเยอะกว่าขี้กงขี้หมาเต็มไปหมดเลยบางทีเอาเรือมาพายเล่นเอาโฟมมาลอยเล่นกัน ผูกกับมอไซค์โดดลงไปเล่นนอนเล่นกันอย่างเงี้ยมือจับเละเทะกว่าเดี๋ยวนี้เยอะ
ขยะจะเต็มเลยแต่ตอนนี้คือเขาก็ปรับปรุง
พัฒนาขึ้น อันนี้ก็จะเป็นบ้านที่ผมโตมาเลยโตมาตั้งแต่เด็กเกิดมา เกิดบ้านนี้ปัจจุบันไม่ได้อยู่บ้านนี้นะครับเป็นน้องอยู่เป็นป้าพี่อยู่
เราย้ายออกไปแต่ว่าคนในครอบครัวเรายังอยู่ตรงนี้อยู่ใช่ไหม
ก็มีคนในครอบครัวอยู่
ยังไม่ได้ซ่อมแซม
40-50 ปีได้
ปู่ตั้งแต่ปู่อยู่
แม่ปู่ครับ
นี่ใช่ไหมหมาย
ใช่ลักษณะนี้
แต่เมื่อก่อนจะไม่มีอันนี้คุมนะเมื่อก่อนจะโล่ง
แต่ก่อน ก่อนมวลจะดีอยู่มาหลายปีเนาะแล้วเขาไม่ได้ซ่อมแซม เคยเดินชนกันมองหน้ากันก็มีปัญหาเลยแรงเงิน5-6 รุม 1อย่างเงี้ยแบบว่าเข้าโรงพยาบาลอย่างเงี้ยพวกน้องๆแต่มาถ้าเป็นเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยใหญ่โตเขาจะคุยกันเราเคยอยู่ด้วยกันมาอย่างเงี้ยแล้วมาเจออันนี้น้องมึงอันนี้น้องกูก็คุยกันได้อะไรเงี้ยถ้าเป็นแก๊งใหญ่ๆเงี้ยเขาจะเริ่มแบบว่ามีปืนกันแล้ว เริ่มอะไรเงี้ยแล้วมันก็กระจายพอเขายิงกันก็กระจาย
ก็มีบ้างอะพวก ลูกเปตองตีหัวอะไรเงี้ย แบ่งกันเลย12 ลูกกับ5,000แล้วก็ไล่ตีกัน
การมีปัญหากันบ้างการขัดแย้งเรื่องการทะเลาะวิวาทเนี่ยซึ่งมีก็เป็นเรื่องปกติประสบการณ์ที่ตรงที่เคยเจอคือว่าบ้านผมมาอยู่ติดรางรถไฟมีการยกพวกตีกันอะไรนะครับก็มีระเบิดอะไรตรงนู้นนี่นั่นอะไรแบบนี้
เราเนี่ยถ้าหลังมันคืออะไรตรงเนี้ย
เป็นกำแพงก็จะเป็นพวกท่าเรือแต่เมื่อก่อนเขาไม่ได้สร้างกำแพง
ก่อน ใช่เป็นเด็กเล่นเป็น
ทีนี้พอสร้างมามันก็เก่าของเล่นมันก็นี่เขาก็เลย ไม่ได้เล่นกันแล้วพวกเด็ก
สนามเด็กเสพไปพี่มั่วสุมกันเต็มไปหมดอะเด็กนักเรียนมียังมีเลยมีเพื่อนดมกาวอะไรเงี้ยผมก็อยู่กับเพื่อนนะแต่ว่าผมเต็มที่กัญชาอย่างอื่นไม่เคยลองเห็นลูกพี่สูบเลยอยากลองยาแรงแต่ก่อน
อะไร หาง่ายไหมก็ง่ายนะง่ายและถูกด้วยแล้วก็หาซื้อแบบ
หาง่าย ป่ะ ใช่ใช่ครับพวกเทศกาลพี่เทศกาลจะบ่อยเฮโรอีนนะพวกหนมพวกเคถ้าเป็นยุคผมอะเขาจะเป็นพวกสบเม็ดกินโปนะเขียวเหลืองอะพี่ยาทามาดอนอะ
ก็จะมีเรื่องของเฮโรอีนเป็นหลักม.4 ม.5 เนี่ยนะครับเปิดประตูบ้านมาเนี่ยผมก็จะเห็นว่าก็จะมีคนมาเสียชีวิตหน้าบ้านผมบ่อยๆใช้เฮโรอีนแบบฉีดเรื่องของกระท่อมกัญชาเนี่ยถ้ารัฐบาลบอกว่าใช้เพื่อทางการแพทย์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่มันดีในขณะเดียวกันถ้าคนในชุมชนหรือเด็กรุ่นใหม่ที่เขาไม่เข้าใจไม่สามารถแยกแยะได้เนี่ยเอาหม้อมาต้มผสมอะไรเราก็ไม่รู้อันนี้คือสิ่งที่มันจะเกิดปัญหาตามมานะปัญหาตอนนี้ที่เราพบในชุมชนก็คือว่าผู้ป่วยจิตเวชที่มีจำนวนมากขึ้น ถ้าจุดเปลี่ยนช่วงเอาจริงเอาจังเรื่องยาเสพติดเนี่ยบางทีผมก็เห็นคาตาผมก็มีนะ คือขี่มอเตอร์ไซค์มาใส่หมวกกันน็อกมาพอถึงปุ๊บก็ยิงตูมเลยผมขี่จักรยานมาผมเห็นคาตาผมเลยนะในสถานการณ์นั้นคือลดลงอย่างเห็นได้ชัดมันลดจริงๆ การศึกษาไทยก็คือว่าเรียนฟรีถึงขั้นม.6 ถูกป่ะแต่ปัจจุบันก็ยังจ่ายตังค์อยู่เหมือนเดิมแล้วจ่ายแพงกว่าหน่วยกิตที่เราลงเรียนด้วยซ้ำไปใครบอกคนสลัมขี้เกียจผมก็เถียงนะ เชื่อไหมบางครอบครัวเขาตี 4 ตี 5ต้องตื่นไปทำงานแล้วพอเขาจะกลับมา2 ทุ่ม 3 ทุ่มเนี่ยเด็กใครมันจะดูแล มันก็ไม่ตื่นมันก็นอนดึกมันก็จะมีปัญหาเรื่องการมาเรียนเมื่อนอนก็เรียนไม่รู้เรื่องเมื่อเรียนไม่รู้เรื่องก็กูก็ไม่ต้องเรียนเลยดีกว่าเพราะกูไม่รู้เรื่องในขณะเดียวกันสถาบันของโรงเรียนก็จะบอกว่าก็เด็กมันไม่สนใจให้เรียนมันก็ไม่เรียนมันเอาแต่นอนบางคนพ่อป.4 เอาง่ายๆพอมาไอ้คนลูกคนรองก็ป.6 ก็เฮ้ยทำงาน มาช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันอะไรเงี้ย แล้วออกเรียนกลางคันมาเนี่ยไอ้เวลาตรงเนี้ยมันจะไปทำอะไรเรากำลังจะคิดอยู่ว่าถ้าเด็ก15มันอยากเรียนกศนก็มาบอกเราถ้าคุณมีการศึกษาเนี่ยคุณจะได้รับการเคารพจากคนอื่นเขาบอกว่าเลี้ยงเด็กคนหนึ่งต้องใช้คนทั้งหมู่บ้านในความหมายคือว่าเด็กคนหนึ่งในชุมชนที่มีปัญหาแบบนี้ทุกคนต้องช่วยกันดูแลไงเครือข่ายต่างๆมูลที่อะไรต่างๆต้องช่วยดูแลเขาอยากให้คนนี้ดูแลเพียงลำพังอันนี้คือข้อมูลที่มันจะเป็นจริงมากที่สุดสำหรับในชุมชนคลองเตยก็ได้
เพราะตอนนี้ในชุมชนมันก็พัฒนาขึ้นเยอะคือแบบไม่ได้แย่เหมือนแต่ก่อน บางทีเด็กเมื่อก่อนนะก็จะมั่วสุมอะไรกันอย่างเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้เด็กก็จะมาพัฒนาเตะบอล บางคนก็เล่นกีฬาจากเมื่อก่อนก็ไม่มีสนามมวยนะคือตอนนี้เขาก็มีพวกสปอนเซอร์ดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะมาสร้างให้เพราะเมื่อก่อนตรงนี้จะโล่งจะไม่มี
ทุกวันนี้เขาพยายามอยากให้เด็กแบบว่าไม่หันกลับไปยุ่งพวกยาเสพติดใช่ให้เรามีกิจกรรมเล่นมีกีฬาให้เล่น
เป็นบอลภายในในคลองเตยในชุมชนเจ็บไร่เลยครับจะจัดบอลครับจะจัดให้เด็กๆเล่นครับมันอยู่แล้วมันมีความสุขกับพี่แถวเนี้ยไม่เหมือนบ้านเกิดครับ
คือมันก็พัฒนาดีขึ้นเยอะกว่าเมื่อก่อน เมื่อก่อนอาจจะมองว่าเป็นสลัม ตอนนี้ก็เป็นสลัมแต่ว่าอาจจะดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน พวกยาเสพติดก็ดีขึ้นแต่ถามว่าจะหมดไปไหมมันก็ไม่ได้หมดทุกที่
ใช่ใช่
ใช่ มันมีทุกที่ แต่ถ้าไม่เชื่อก็อยากให้เข้ามาลองสัมผัสว่ามันดีกว่าเมื่อก่อนจริง ๆ คนในสลัมตรงเนี้ยก็คือมันก็ไม่ได้แย่เสมอไป
บางทีมันก็มีแบบตามโซเชียลนะเขาก็แบบเบียดเบียนสลัมอย่างเงี้ยว่าไม่น่ามีอยู่ในใจกลางกรุงเทพอะไรประมาณเนี้ยว่าเราไม่ดีแต่ข้างนอกก็ไม่ดีเยอะนะพี่จริงๆดีคลองเตยมันไม่ร้ายที่คิดอะลองเข้ามาสัมผัสแล้วจะรักเลย
ก็ยังหาเช้ากินค่ำอยู่นะไม่ค่อยมีเก็บไม่ค่อยมีอะไรใช่หาเดือนชนเดือนไม่พอเดือนด้วยสักวันหนึ่งครับถ้ามีเงินก็อยากจะไปพาครอบครัวไปอยู่ข้างนอก ถ้ามีโอกาสใช่ครับ
ก็คืออยากไปสร้างตัวสร้างอะไรข้างนอกให้ลูกไปเจอแบบดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นผมผมก็อยากอยู่ตลอดนะพี่เพราะอยู่มาตั้งแต่เด็กอะครับ ก็อยู่ที่นี่มาคุ้นชินมา ผูกพันพี่ใช่ครับ
ถ้าอยู่อย่างนี้แล้วมันดีก็จะอยู่ต่อไป
ถ้าเด็กที่นี่มีการศึกษาดีนะครับเขามีชีวิตที่มั่นคงเขาดูแลครอบครัวเขาได้เขาสามารถจะหยิบโยกย้ายตัวเองไปอยู่ข้างนอกได้อย่างเต็มภาคภูมิ
คลองเตยยินดีต้อนรับครับ